ฉันต้องการครอบครองเหนือสถานะทางการเงินของฉัน คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม บังเกิดใหม่เพื่อการครอบครอง ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเรา ตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในท้องฟ้า และฝูงสัตว์ใช้งาน ให้ปกครองแผ่นดินทั้งหมด และสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นดินทั้งหมด
เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ พระองค์ทรงให้มนุษย์ครอบครองเหนือทุกสิ่งบนแผ่นดินโลก หากลองคิดว่าการครอบครองแบบไหนที่มนุษย์จะมี หากเขาไม่ล้มลงในความบาป ก็ให้มองไปที่ภาพของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสมบูรณ์แบบ เมื่อพระเยซูต้องการที่จะเสียค่าบำรุงพระวิหาร พระองค์เพียงแค่สั่งให้ปลานำเงินมาให้พระองค์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเจ็ด ข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด เมื่อพระองค์ต้องการจะเลี้ยงอาหารคนจำนวนมาก พระองค์เพียงแค่ทวีคูณขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวในพระหัตถ์ของพระองค์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่หก ข้อสามสิบสี่ถึงสี่สิบสี่ เมื่อพายุกำลังทำให้สาวกของพระองค์หวั่นกลัว พระองค์เพียงแค่สั่งลมพายุนั้นแล้วมันก็สงบลง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่สี่ ข้อสามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด อีกทั้งคนป่วยทุกคนที่มาเข้าเฝ้าพระองค์ ต่างก็ได้รับการรักษาให้หาย พระองค์ทรงทำให้คนตายกลับฟื้นขึ้นมา เพราะว่าพระองค์มีอำนาจครอบครองเหนือความตาย ในวันนี้คุณมีอำนาจครอบครองแบบเดียวกันกับที่พระเยซูคริสต์ทรงกระทำ เพราะพระคริสต์ทรงอยู่ในตัวคุณ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ด คริสเตียนบางคนอาจบอกว่าให้ลืมเรื่องการครอบครองเหนือทะเล ท้องฟ้า และแผ่นดินไปเถอะ ฉันต้องการเพียงแค่ครอบครองเหนืออาการปวดหลัง และฉันต้องการครอบครองเหนือสถานะทางการเงินของฉันแค่นั้นก็พอ พี่น้องที่รัก เพราะว่าพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคุณคือการครอบครองแผ่นดิน พระองค์จะทรงกระทำให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง หากคุณเจ็บป่วยและต้องพักอยู่บนเตียง มันคงจะยากที่จะครอบครองแผ่นดินนี้ และพระเจ้าประสงค์ให้คุณมั่งคั่ง เพราะว่าหากคุณยากจนนั้น ก็ยากที่จะทำการต่างๆ เราจำเป็นต้องเข้าใจว่า เมื่อพระเจ้ามีพระประสงค์ยิ่งใหญ่เพื่อมนุษย์จะครอบครองแผ่นดิน ดังนั้น การอวยพรที่เล็กน้อยกว่านั้นก็ถูกรวมอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี หรือความเจริญรุ่งเรือง ให้เรามองเห็นสิ่งเหล่านั้นอย่างที่พระเจ้าเห็น ดำเนินชีวิตในการครอบครอง และเราจะดำเนินในชัยชนะเหนือสถานการณ์เลวร้ายในการปกครองของโลกนี้ คุณได้บังเกิดใหม่แล้วโดยพระวิญญาณ กำเนิดใหม่เพื่อปกครอง และครอบครองเหนือทุกสิ่งบนแผ่นดินโลก
เมื่อพระเจ้ามีพระประสงค์ที่ยิ่งใหญ่เพื่อมนุษย์จะครอบครองแผ่นดิน ดังนั้นการอวยพรที่เล็กน้อยกว่านั้นก็ถูกรวมอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดีหรือความเจริญรุ่งเรือง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอประกาศการครอบครองของพระเจ้าในชีวิตของลูก สุขภาพของลูก หน้าที่การงานของลูก บัญชีธนาคารของลูก ลูกๆของลูก รวมถึงบริวารทั้งสิ้น จะได้รับการอวยพร ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน